สามเหลี่ยมนั้นไร้เทียมทานแล้ว ตอนนี้คุณจะเดินตามรอยสามก๊กหรือไง พูดตรงๆว่าจะมากล่าวหาผู้เล่นว่าเสียดสีเหรอ มาเถอะ กลุ่มคนพวกนี้ดูเลย นิโรสของอัสรารวมกลุ่มอพยพอย่างผิดปกติ เบื้องหลังทั้งหมดนี้คือศีลธรรมที่เสื่อมทราม หรือบิดเบือนอย่างเลวร้าย โปรดติดตาม Asra Real Tonight เพื่อเปิดเผย ไม่ใช่นะพี่ คุณเกือบจะบอกตรงๆแล้ว อีกครั้งที่กล่าวหาว่าผู้เล่นแย่ และกล่าวหาว่าผู้เล่นไร้ศีลธรรม แล้วก็บิดเบือนอย่างเลวร้าย อยากรู้ว่าถ้าผู้เล่นแย่แล้วคุณล่ะ คืออะไร อะไรนะ คุณเป็นปลาที่ตายแล้วเหรอ น่า เบื่อชะมัด ใครทำแบบนี้ครั้งล่าสุดรู้ไหม ใครทำแบบนี้ครั้งล่าสุด ก็คือผู้ออกแบบเกมสามก๊กนั่นแหละ ถ้าเป็นสามก๊ก พวกเขาขายยันในเกมเอง ขายการเติมเงินและขุนพลในเกม แล้วยังไปล้อเลียนผู้เล่นอีก เรื่องนี้ผ่านมาหลายปีแล้ว ผมเคยเห็นแต่สามก๊กทำ สามก๊กโดนด่าเพราะเรื่องนี้ โดนด่ามาสิบกว่าปีแล้ว คุณเพิ่งออกมาปีเดียวเอง ซานเสี่ยวโจ คุณจะทำอะไร อ่า คุณ คุณจะทำอะไรที่ยุ่งยาก พี่น้อง ผมเชื่อว่าไม่มีใครมองไม่ออกหรอก นิโรสวมตัวกันโจมตีอย่างผิดปกติ มันหมายถึงการมีส่วนร่วมในบ้านของคนโง่ ทั้งหมดนี้คือศีลธรรมที่เสื่อมทราม หรือบิดเบือนอย่างเลวร้าย โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า รอบนี้จะโปรโมท ผมบอกได้เลยว่าเลือกคนที่จะได้รับ เลือกคนที่จะได้รับจริงๆ ถึงกับคิดสปอตวิทยุไว้แล้ว นี่คุณเปรียบเทียบผู้เล่นว่าเป็นจระเข้ เรื่องนี้มันเกินไปไหม จระเข้เป็นสายพันธุ์อะไร มันเป็นสัตว์ มันไม่ใช่มนุษย์ มันน่าอับเฉาจริง เฉาจริง ผมจินตนาการไม่ออกเลยว่า นี่คือ สิ่งที่คนปกติจะคิดออกมาได้ นี่ เขาโดนด่าก็ไม่ถือว่าไม่ยุติธรรมเลย เขาโดนด่าก็ไม่ถือว่าไม่ยุติธรรมเลย โอเค ไม่ยุติธรรมเลย ยิ่งไปกว่านั้นผมรู้สึกว่าเขาอาจจะแกล้งตาย ผมจะบอกความคิดของผมนะ แม้ว่าเขาจะตัดสินใจจริงจัง ก็ไม่ควรทำตอนช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์และวันชาติ ตอนที่มีคนมากที่สุด ควรจะรอจนนกกว่าผู้เล่นส่วนใหญ่กลับไปทำงาน ไม่มีใครสามารถสร้างปัญหาได้ เขาถึงจะลงมือ การลงมือตอนนี้หมายความว่าอะไร ชัดเจนว่าเป็นการรังแก คุณรู้ไหม มาสร้างปัญหาเลย ยิ่งสร้างปัญหามากเท่าไหร่กระแสก็ยิ่งสูงขึ้น ฉันต้องการกระแส ฉันต้องการความโด่งดังจากกระแส ด่ามาเลย แกล้ง ตาย ตอนที่ปล่อยการ์ดมา ฉันก็แกล้งตาย โปรแกรมโกง ฉันก็แกล้งตาย บั๊กในเกม ฉันก็แกล้งตาย คุณจะทำอะไรได้ ฉันยังออกมาอ่านสปอตวิทยุเพื่อล้อเลียนคุณ คุณจะทำอะไรได้ คุณไม่รู้สึกถึงทัศนคติของเขาเหรอ หยิ่งยโสอย่างยิ่ง เขากล้าหยิ่งยะโสอย่างยิ่ง ฉันไม่เข้าใจ เกมเป็นเพียงข้อมูลเท่านั้น เมื่อมีผู้เล่นจึงมีระบบนิเวศ เมื่อมีผู้เล่นจึงเป็นเกม ถ้าเกมนี้ไม่มีผู้เล่น ไม่มีลุง แม้แต่สนามแข่งก็ไม่เล่นแล้ว แล้วหลังจากนั้นก็จะมีคนที่เทคนิคไม่ดีก็จะเลิกเล่นมากขึ้นเรื่อยๆ เจ้านายก็เลิกเล่น ไม่มีใครสั่งของแล้ว เกมนี้ก็เจ๊งสิ หลักการของการดึงดูดความสนใจ ผู้ออกแบบเกมไม่เข้าใจเลยหรือไง หรือเขาแค่อยากจะเฉิดฉาย ฉันไม่เข้าใจจริงๆ ไม่ว่าฉันจะคิดอย่างไรในตอนนี้ ฉันรู้สึกว่ามันเป็นการดำเนินการชุดหนึ่ง เพียงแค่ต้องการสร้างกระแสในช่วงวันหยุดไหว้พระจันทร์และวันชาติ เพราะพวกเขาเคยทำแบบนี้มาก่อน เช่น ปืนสามแดง ปืนบางกระบอก จากวิเคอร์เป็นบิซอน ไม่ใช่เป็นวิจัส แล้ววันต่อมา บอกว่ากำลังการผลิตไม่พอ แล้ววันต่อมา ก็นำวิเคอร์กลับมา หมายความว่ายังไง คุณกำลังการผลิตไม่พอจริงๆหรือ หลังจากโดนด่า ให้บัตรวิจัย เก้าสิบ ใบ ชุดการดำเนินการนี้ยังบอกไม่ได้อีกเหรอ เขาไม่กลัวกระแสวิจารณ์เลย เขาหวังให้ผู้เล่นสร้างกระแสให้เขา แล้วเขาก็จะได้รับความนิยมอย่างมาก ทำไมคนถึงได้งี่เง่าขนาดนี้ ตอนนี้ผมงงไปหมดแล้ว ตอนนี้คุณไป คุณไปบอกว่า ไปที่ รอผู้ออกแบบเกมสามเหลี่ยม คุณจะทำให้เขาพอใจ เขาต้องการกระแส ไม่ว่าจะเป็นด้านลบหรือด้านบวก เขาก็ต้องการ ทั้งต้องการและก็เอา ไม่เห็นผู้เล่นเป็นคนเลย ให้ผู้เล่นเป็นพี่น้อง ยิ่งไปกว่านั้น ผมได้ยินว่าบ้านของผู้ผลิต เพียงแค่ถูกตัดออก Steam และอื่นๆ เซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศไม่มีปัญหาเลย เช่นเซิร์ฟเวอร์เอเชีย ไม่มีปัญหาเลย ตอนนี้เราไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย ปลอบใจ คลาสสิกจริงๆ นี่มันอะไร สิ่งที่เทนเซ็นทำได้ ไม่ใช่ครั้งแรกแล้ว พูดตามตรง ฉันเคยคิดจะด่าเทนเซ็นอย่างแรง อย่างรุนแรง จริงๆ แล้วหัวร้อน ฉันแค่อยากรู้ เขาไม่ไม่สนใจอะไรเลย หรือไง ทันทีที่สปอตวิทยุนี้ออกมา ฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันทนไม่ไหวจริงๆ การดำเนินการก่อนหน้านี้ คุณกำลังยังมีอีกหลายคำพูด ใช่ไหม ให้คนอื่นมาล้าง พอสปอร์ตวิทยุนี้ออกมา รวมกับเหตุการณ์เหล่านี้ จริงๆ ฉันรู้สึกว่าแนวป้องกันสุดท้ายของฉัน พังทลายลงแล้ว มันน่ารังเกียจ มันจงใจ ผู้ออกแบบเกมที่ไม่เห็นผู้เล่นเป็นคน เขามีอะไรอีก โอ้ ให้ตาย การที่ฉางเอ๋อปินเยเว่ จริงๆ ฉางเอ๋อปินเยเว่ มันน่าอับเฉาจริง เฉาจริง คุณสำหรับคุก พวกนักรบเก่งที่วิ่งออกมา พวกเขาทั้งหมดเป็นจระเข้ จระเข้ที่ทำลายสิ่งแวดล้อมหรือไง แล้ว จนมุมแล้วพี่น้อง เวลาคนเราจนมุมสุดๆ ก็จะหัวเราะ ไม่มีความสงสัยเลย แค่อยากจะพูดว่า เขาไม่เห็นผู้เล่นเป็นคนจริงๆ และเขาวางแผนไว้แล้ว จงใจ ในช่วงเวลาที่มีคนมากที่สุด จงใจสร้างเรื่องนี้ เขาบรรลุเป้าหมายสุดท้ายแล้ว ยูทูบเบอร์จากวงการอื่น ก็ออกมาพูดแล้ว หลายคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นแล้ว รอบนี้เขาได้ความนิยมเต็มที่แล้ว แต่การบริการของเขาจะเป็นอย่างไร ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วพี่น้อง จริงๆ ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว หน้าตาหมอง หน้าตาหมองจริงๆ เพราะผมรู้สึกว่าตอนนี้ คุณด่าเขา เขาก็จะยิ้ม เป็นพวกไม่แคร์ คุณด่าเขา เขาก็ได้ความนิยม เขายินดี ก็คือพวกไม่แคร์จริงๆ ยังคิดวิธีที่ดีไม่ได้ ยังคิดอะไรที่ดีไม่ออก ก็แค่ระบายปากเปล่า พูดตามตรง